เคยอม กำไร2,000 2,300 2,400ละ มาดอกหนึ่งดิ ไปอีกทีนึง สวยเจอีกแล้ว ขยันได้เจนะเว้ยเป็นไรวะ อีลักกี้ สวยงามมากครับโอ้โหดอกนี้ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวนแต่อย่างใดผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมเป็นอันขาด มาครับผมสวัสดีทุกคนและทุกท่านนะครับวันนี้พี่เขือพามาอยู่ที่เกม Lucky Neko นะงบจัดมา 1,300 ถ้วนนะครับตอนนี้เวลา 4:18 น.นะครับผม ไป bet ลัก bet หลง bet 10แล้วกัน เติมมา 1,300 จริงๆเติมมา 1,500 นะครับไปเล่นอีถ้ามาหมดไป200เวนจริง เห็นว่าอัตราการแตก50 เปอร์ก็เลยแวะเข้าไปดู เล่น bet 5 บาทอีกนะแดกไป200ก็เลยแบบออกมาดีกว่ามาเล่น Lucky Neko อัตราการแตก 81% ก็นั่นแหละดูกันต่อไป แดกไปแล้ว โดนถ้ำมา200นะครับ ตอนนี้ทั้งถ้ำทั้งแมวแดกกูไปเกือบ500นั่นไง แตกดีนะ แต่ไม่ไหล เนี่ยแตกดีแต่ไม่ไหล ไม่วือหวาไม่ว้าวซ่า มาแล้ว นั่นแหละ เคด้วยของนี้ไม่เข้า ไหลไหม โอ้โหโคตรสวย เที่ยววายลงแบบน่าตกใจมาก แล้วลุ้นฟรีเกมปะไม่มีว่ะ เอ้าเสือกเข้า จากไม่มีกลายเป็นเข้าฟรีเกมมึง เย็ดโคก จากไม่มีฟรีเกมกลายเป็นฟรีเกมโอ้สวยดีครับ วันนี้น้องแมวโคตรใจดีเลย 81% อัตราการแตกนะครับ อัตราการแตกแบบ สวยดีหวานเจี๊ยบ150คืนทุนและกำไร36 บาทณวันนี้นะเติมไปทั้งหมด 1,500 แต่เข้ามาเกม Lucky Neko 3สวยมากครับ กำไรแล้วแน่ๆเกือบ1,000 เกือบ1,000ครับทุกคน อีกดอกนี้ ทีสุดท้าย โอ้โหดอกหนึ่ง4ตัวได้เจอีเวน น้อยที่สุด ต่ำที่สุดในห่วงโซ่อาหาร ไปเรายัดเบ็ด30เลย ไม่ได้ไต่เบ็ดนะกระโดดเบ็ด กระโดดไปเลย เอ้ยเอ๊ะทุนอย่ากระโดดไปด้วยนะ กูแล้วเสียวเสียโอ้โหกับเขาฟรีเบ็ด30เริ่มแต่งดีอีกแล้ว เอาลุ้นฟรีเกมดิครับเบ็ด30ด้วยมึง เอาเข้าโอ้ยเครียดว่ะ เครียดว่ะเข้าอีกแล้ว <laughs> โอ้โห รอบแรกมาโคตรดีอ่ะตัวคูณแม่งไม่มี ไอ้เวนเอ้ย ตัวคูณมีแค่2แล้วมาไหลโคตรดี โอ้โห เสียดายเสียดาย ตัวคูณมาโคตรดีเลยครับ เอ้ยตัวไหลมาโคตรดีเลยครับตัวคูณไม่มี เนี่ย จะเป็นแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะตัวคูณให้กูบ้างเถอะ คูณ6คูณสัก8กำลังดีแล้วถ้าไหลแบบเมื่อกี้ก็คือแบบโอ้โหบรรลัย บรรลัยแมนบรรลัยเกิล แต่อันนี้คือไม่แตกให้กูแล้ว บรรลัยกว่า เฮ้ยฟรีในฟรีว่ะ ต้องเข้าแล้วแหละ ชดเชยในสิ่งที่ไม่ให้ เสือกไม่ให้ ต้องเข้าแล้วเกเตอร์ จังหวะนี้ ก็ไม่ได้ลุ้นต่อโอ้โห จะให้กูลุ้นทำไมเนี่ยเข้าก็เข้าไปดิวะ โอ้ ต้องงั้น ฟรีในฟรีเบ็ด30มึง เพราะมันยังไม่ได้แบบก้อนบึ้งบ้ามซามเบ้ ใช่ไหมคูณ14เดี๋ยวแมวเขาจะใจดีให้นะครับ เอาเจไปแดกก่อนตามสุดห่วงโซ่อาหาร เจไปอีกรอบนึง มึงเอามาทำไมนักเนี่ยเจเนี่ยกูถามจริง เจอีกแล้ว โอ้โหได้แต่เจ อ่ะดีขึ้นมาหน่อยนึงเป็นเค เคยอม กำไร2,300 2,400ละ มาดอกหนึ่งดิ ไปอีกทีนึง สวยเจอีกแล้ว ขยันได้เจนะเว้ยเป็นไรวะ อีลักกี้ สวยงามมากครับโอ้โหดอกนี้ที่รอคอยขาดพัดแถวที่1ไม่งั้นนะมันสวยมาก 5,433 ทีสุดท้าย กำไรก็7,000 กว่าบาท พอแล้วเลิกเล่นดีกว่า1 2 3ยันเลิกเล่นโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม ยังไงก็ฝากกดสั่นกระดิ่งและแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน